เริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างมีพลัง ด้วยเสน่ห์กลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อมจากกาแฟโรบัสต้าแท้ ปราศจากน้ำตาล ผสานคุณค่าสารสกัดจากกระบองเพชร ที่มีส่วนช่วยลดการดูดซึมไขมัน และคอลลาเจน ช่วยเรื่องผิวพรรณ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ด้วยสารสกัดธรรมชาติที่มากคุณค่า อย่างสารสกัดจากถั่วขาว มีสารสำคัญฟาซิโอรามีน มีคุณสมบัติทำให้ร่างกายดึงพลังงานจากไขมันในร่างกายมาใช้เป็นพลังงานได้ และสารสกัดจากเมล็ดองุ่น อุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ พฤกษเคมี ช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย มั่นใจเรื่องสุขภาพ เพราะใช้สารซูคราโรส ช่วยให้ความหวานแทนน้ำตาล แต่ไม่ให้พลังงาน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก Happy Coffee ใช้ครีมถั่วเหลืองแทนครีมเทียม ปราศจากไขมันและคอเลสเตอรอล ช่วยเพิ่มรสชาติ กาแฟจึงอร่อย เข้ม กลมกล่อมลงตัว สิ่งเหล่านี้นี่เองนะคะ จึงทำให้ Happy Coffee คว้ารางวัล The Quality Awards สองพันสิบเก้า ได้รับเลือกเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพมาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับทั้งไทยและต่างประเทศ เหมาะสำหรับผู้หญิงและผู้ชาย ไม่ใช่คอกาแฟ ได้ลองทานก็ติดใจค่ะ อร่อยเข้ม เต็มรสกาแฟ ไม่มีไขมัน ดื่มแล้วแฮปปี้ทุกวัน สนใจทดลองรสชาติติดต่อนักธุรกิจ Happy เอ็ม พี เอ็ม ได้เลยค่ะ มาร่วมเป็นครอบครัว Happy Coffee สุขภาพดี ผิวสวยและหุ่นดีไปด้วยกันค่ะ